ครับข้างในครับมาดูกันครับ อืม สวยงามครับ ข้างใน แนะนำมาเย็นๆดีกว่าครับแดดไม่ร้อน นี่เสาก็น่าจะเป็นเสาไม้เสาไม้เสาไม้สักเลยนะครับนี่ เสาไม้สักกับเสาปูนก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นไม้ครับเพราะดูจากรอยถลอกแล้วเป็นเสาไม้ต้นใหญ่ๆเลย พื้นเป็นพื้นไม้ สวยงาม ดูมีความขลังมาก นี่ครับ สวยจริงๆ สวยงามครับ พามาดูครับ นี่ครับอันนี้เป็นโบสถ์ โบสถ์แรกที่เรามาดูกันนะ คล้ายๆเป็นวิหารครับเป็นวิหาร สวยงาม